ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูนะครับ
ค่ะพี่พศวันนี้มาแบบอุ้ยหนูตื่นเต้นมากหนูชอบมากเลย
อืมทำไม
พี่พศจะมาล้วงลึกเลยคะ
ล้วงลึกอะไรล้วงลึกหนุ่มหล่อตัวท็อปบาร์โฮส
เออ
อ๋ออันนี้น้องเขามาจากบาร์โฮสเหรอ
น้องเขามาจากแอสการ์ด
ใช่
อ๋อแอส
น้องอา
ใช่
การ์ดสวัสดี
ซีชื่ออาซี
สวัสดีครับอาซีครับอา
ครับอืม
อาซีค่ะ
เออ
แต่อาซีมาวันนี้ไม่ได้มาคุยเรื่องแอสการ์ดนะพี่พศ
อ่า
มาคุยเรื่องว่าน้องอาซีเนี่ยเริ่มทำงานมายังไงแล้วทำไมถึงมีเสน่ห์มากคนหลงไหลยังไงไหว้ที่ไหนบูชาอะไร
เหรอเดี๋ยว
อืม
เออ
นี้รายการเราเอาอย่างนี้แล้วเหรอ
ได้เลยหนูชอบมากหนูเป็นคน request เองแหละ
เอาเด็กมาโฮสมาเลยใช่ไหม
ชอบเลยไม่ใช่เด็กแอสการ์ด
แอสการ์ด
อ่า
อืมไม่เพราะพวกเด็กพวกนี้เขาก็ต้องมีมูกันบ้างอะไรอย่างนี้วันวันก็ทาแต่ลิปทาแต่ปาก
เออ พี่ก็มีลิฟต์อาจารย์หมู
สาริกาลิ้นทองอะไรอย่างนี้ป่ะ
อาสีถามหน่อยอาสีตอนนี้ทำงานอยู่ที่แอสการ์ดอยู่ไหม
ครับ ตอนนี้ทำอยู่ครับอยู่ที่แอสการ์ดครับ
มีอย่างอื่นมีอย่างอื่นอีกไหม
เออก็มีครับมีแบบ YouTube กับ TikToker ครับถ่ายคลิปเป็น influ
อ๋
อื
แล้วก็รับ
อ
ม
งานถ่ายรายการด้วยอะไรประมาณนี้
ทำด้วยอย่างนี้ด้วยเนาะอ่ะบอกก่อนว่าตอนนี้เขาดังมากน้องอาสีพี่พศวันหนึ่งที่อยู่ที่อยู่ใน
อืม
TikTok เนี่ยคนดูเยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่ก็ก็มีคนดูมา
TikTok ชื่ออะไรอะ
TikTok นะครับชื่ออาสี่ครับ
อาสี่เฉยๆเออเดี๋ยวพี่จะตาม TikTok อาสี่นะจ๊ะเออวันนี้ขอมาล้วงลึกๆหน่อยพี่พศขาพี่พศจะล้วงล้วงก่อนหรือหนูล้วงก่อนคะ
อืม พี่ก้องล้วงเลยเลย
หนูล้วงกันเหรอคะ อาสี่ถามหน่อยว่าเข้าทำงานที่แอสการ์ดได้ยังไงทำมากี่ปีละ
อืมอันนี้จะเข้าปีที่สองแล้วครับ
เธอทำมาสองปีเหรอ
ครับเพิ่งทำครับ
เหรอ
อืม
ใช่
ทำมาสองเพิ่งทำสองปีเองเหรอ
ใช่ครับประมาณสองปีครับ
อุ้ยทำไมเธอได้ทำไมเธอดังเร็ววะ
ไม่แน่ใจอาจจะเพราะแบบเขาถ่ายคลิปแล้วผมชอบถ่ายคลิปด้วยไงครับ
อ๋อ
ใช่
แล้วเขา
คลิปอะไรคลิปมีคลิปโป๊ด้วยไหม
อย่าง ก็ก็ก็ว่าจะทำอยู่ <laughs> ว่าจะทำอยู่ครับ ก็
นี่ไงอาสี่นี่ไงดูสิน่ารักไม่พ้นตัวนี้เนี่ยเขาเต้นอยู่เนี่ยไหมเนี่ยโอ้
อ่ะสี่รอยสักนี่เหรอ
ย
ใช่
ถ้ามีรอยสักเออสิ
ครับ
เหรออันนี้อันนี้
ชอบรอยสัก
อ๋อไม่เห็นเหมือนเลย
น่ารักเลยพี่ดูสิเขาเต้นน่ารักมากเลยดูดิ
เออ
ตายแล้วแล้วแล้วเขาทำงานที่นี่เมื่อก่อนทำงานอะไรอาสี่
เมื่อก่อนก็จะเป็นเอ่อพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวพ่อค้าโดนัทคนส่งแก๊สครับผม
อืม
เธอส่งแก๊สด้วยเหรอ
ครับขับรถส่งแก๊ส
จริงเหรอ
อืม
อุ้ยตายแล้วทำไมพี่พี่บ้านพี่ไม่ใช้เตาไฟฟ้าก็จะสั่งแก๊สมาใช้หน่อยพี่พศ
อ๋อเขาใส่เสื้อแขนยาว
อย่างรอยสักเขาเหรอ
ไม่ในในนั้นเขามีรอยสัก
เออจริงถามหน่อยสิว่าอาชีพเนี้ยเป็นอาชีพที่พลิกชีวิตอาสี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
เมื่อก่อนตอนทำงานล่าสุดนี่คือส่งแก๊สได้วันเท่าไหร่
ก็คือได้วันละสามร้อยครับ
และวันละสามร้อยเหรอทำไมไม่มาหาพี่วะ
พี่ให้พันหนึ่งเหรอ
แม่อย่างนี้ต้องมากกว่าอยู่แล้วแล้วพอมาทำบาร์เออทำที่แอสการ์ดได้วันเท่าไหร่น้อยสุดกี่บาท
ถ้าเดี๋ยวนี้ขั้นต่ำก็จะเป็น หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาทก็ห้า drink เท่ากับ drink drink ละสามร้อยเจ็ดสิบบาทครับขั้นต่ำห้า drink แล้วแต่ลูกค้าจะพึงพอใจว่าจะให้เราเท่าไหร่
อ๋อ ปกติที่เยอะสุดเท่าไหร่
อืมถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ก็ร้อยขึ้นนะครับก็
ร้อยบิง
หลัก ร้อยขึ้นไปอะครับใช่
ร้อยบิงขึ้นไปเหรอ
เคยแบบก็ทำ
บิงละสามร้อยเจ็ดสิบร้อยบิงมันเป็นเงินไหนพี่พศ
ถ้าถ้าหนึ่งร้อยก็สามร้อยเอ้ยสามสามหมื่นเจ็ดพัน
นะ ไม่ฉันกำลังดูคนช่างทำผมทำผมฉันเนี่ยแบบกลายเป็นพี่ก้องเลยอะทรงผมอะ
แต่ถ้าแบบ
ไม่เหมือน <laughs> ก็เคยไม่คือร้อยบิงนี่คือ
ใช่ครับ
สูงขึ้นไปอีกและสูงสุดกี่ดิ้ง
ได้สูง ก็ประมาณพันนี่ก็เกือบถึงครับได้ประมาณแปดร้อยครับสองแสนกว่าบาทครับคืนเดียว
พันดิ้งได้ไหม
อืม
เธอเหรอ
ใช่ครับ
เธอเต้นอย่างนี้ได้
ไม่ไม่ว่าพวกเด็กได้สองแสนกว่าบาทกับบาร์ได้ส่วนอีกคนที่ให้อ่ะ
เขาก็จะหัก
ตามใช้หนี้ไม่ไหว
<laughs> ดูบัตรเครดิตเรา
ตอนเมาไงตอนเมาซื้อดิ้งใหญ่เลยอุ้ยซื้อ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 พอตื่นเช้ามาอ้าว
นี่นี่ไง
เนี่ยคนส่งมาเก็บหนี้กันเป็นแถว
อุ้ย นี่จะผมทองก็น่ารักนะอาซี
อันนี้เพิ่งกลับมาจากเกาหลีครับไปเกาหลีมา
อุ้ยตาย
อืม
พี่ไปบ้างได้ไหมเห็นแล้วอยากไปอาซีถามหน่อยอาจริงอาชีพบาร์โฮสเนี่ยทำอะไรบ้าง
เอา อาชีพบาร์โฮสนะครับผมผมไม่รู้ว่าคนอื่นทำไมแต่ผมเนี่ยจะเข้าไปแบบผมชอบคุยชอบเล่นนะครับอย่างเช่นก็จะถามว่าพี่เคยมาไหมครับพี่ก้องเคยมาไหมเคย
อ่ะพี่พศพี่พศพี่พศพูดพูดพูดพศมา
พี่แบบพี่พศเคยมาไหมครับเคยชอบเด็กคนไหนไหมหรือว่า
มันไม่ชอบไม่ชอบมันชงเหล้าเยอะเกินเดี๋ยวชงเดี๋ยวชงเดี๋ยวชงแป๊บเดียวเหล้ากูหมดเลยอ่ะ
มีสไตล์แมวแบบไหนไหม ใช่ครับส่วนใหญ่เด็กนี่จะชอบเมา
กูยังไม่ได้กินสักแก้วเลยเด็กมันชงเหล้าหมดเลยอ่ะ
มอม
พูดคุยเล่นเกม
อืม
ใช่ครับแบบเป่ายิงฉุบกันพูดคุยกันใครแพ้
แล้วมาคิดเงินกับเราด้วยนะชงเหล้าหมดอ่ะ
บางทีก็แบบแอบขอทิปลูกค้าสักห้าร้อยได้ไหมค่าช่วงเราเนี่ย
อืม ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้กินซะหน่อยชงเอ้าเหล้ากูหมดแล้วเหรอซื้อใหม่ไหมครับซื้อใหม่ไหมครับอะไรเงี้ยแต่
นี่เคยไปเหรอ
น้ำเต็มขยะเลยอ่ะมันเททิ้งไง
เคยไปเหรอ เคยไปเหรอ
เคยไป
แต่เคยเคยทำนะเคยแบบแอบเทเหล้าทิ้งเงี้ยแบบถ้าเราเมาเมาไม่ไหวแล้วผมก็แบบ
ใช่ ฉันเลิกเที่ยวเลยต่อจากนั้นน่ะ
ไม่เลยอย่างนี้อย่างนี้เธออย่างนี้เขาเขากอดเธอได้ไหม
กอดได้ไหมมากอดได้ครับผมกอดได้คุยได้
กอดแบบเพื่อนแต่ล้วงไม่ได้
ลงไม่ได้ครับลงไม่ได้ลงไม่ได้
ล้วงไม่ได้นะคะไม่ใช่ว่าคิดว่าแบบเขาเป็นแบบนั้นแล้วแบบกอดแล้วล้วงกูล้วงเลยไม่ได้
ลงไม่ได้ ไม่ได้ครับผม
ไม่ต้องดูก่อนว่าหน้าสวยหรือเปล่าอีคนล้วงอ่ะถ้าหน้าสวยอะได้แต่ถ้าหน้าแบบว่าเงือกก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผิดกฎร้านแต่ถ้าถ้าผู้หญิงสวยนะอ่ะได้ได้ได้อย่างเงี้ย
<laughs>
เข้าไปกอดแล้ว
เขาเขาเขาหาว่าอาชีพบาร์บาร์โฮสนี่คือขายอย่างนู้นขายอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
เออ
<laughs> ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่ขายบริขายไม่ได้ขายตัวขายบริการ
ขายแค่แบบ
ใช่
entertain เล่นเกม
ขายความแบบ entertain ขี้เล่นพูดคุยเหมือน
เกมไหนเล่นเยอะสุด
ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นแบบเป่ายิงฉุบอ่ะแพ้ดื่มหรือว่าชนะดื่มหรือว่าแบบ
แค่เนี้ย
ถ้าแพ้ชี้ได้สามคน
อ่ะพี่ก้องเขาก็ต้องปล่อยหญิงฉุบจนเหล้ามันจะได้หมดเร็วๆเขาจะได้เปิดให่ม่ขวดเป็นหมื่นนะมึงเหล้าอ่ะ
ใช ยังแบบคอนเสิร์ตนี่หมื่นโอ้ยเกือบแสนนะครับถ้าคอนเสิร์ตแต่ละทีเนี่ยแบบถ้าคนดื่มเหล้าเยอะ
อืม ตอนแรกตอนตอนแรกแบบชะนีเดินเข้าไปอย่างเงี้ยพี่ก้องสมมติเข้าไปในบาร์โฮสนะชะนีเดินแบบนี้เลยเนี่ยตอนแรกนะ แต่ตอนกลับโดนยังไงวะโอ้ย อีดอกโดนไปสองแสน
เขาพี่พศ
เคยเคยประคองอยู่ครับ
เขาบอกว่าอาสีเนี่ยเคยมีลูกค้าเปย์ถึงแปดแสนบาท
อืม
สองแสนครับ
สองแสนอ่ะอีนี่เขียนแปดเพชรเขียนเพชรมีเพชร
ไม่อีแปดแปดแสนเนี่ยอีกคนนี้ยังอยู่ในคุกเลยเพราะว่าโดนจับไปเป็นหนี้เขาแล้วไม่เอาไปใช้
อ๋อเพชร เพชรอันนั้น
เพชรแปดแสนคืออะไรอาสี
อันนั้นคือผมเอาคืนเขาเลยครับเพราะว่าแบบผมไม่ชอบลูกค้าที่แบบห่วงหึงแบบเขาตบผมเลยแบบ
อืม
ตบเธอเลยเหรอ
ตบหึงใช่ครับไม่ให้ไปอยู่กับคนอื่นไม่ให้เข้าร้านเขาแบบ
อืม
ผมโดนตบหน้าเลยทำบาร์โฮสใครว่าสบายไม่สบายนะครับ อืม
บ้าให้เธอแปดแสนแล้วก็ตบหน้า
ใช่ อ้าวหมดเวลาแล้ว
เอาอะไรกันเนี่ยกูงง
ลาไปแล้วจะไปบาร์โฮสยังไม่หมดเหรอ
ทำยังไม่หมด เข้าช่วงหน้ามาดูที่อาสี่เนี่ยทำไมคนถึงติดขนาดทำไมถึงมีเสน่ห์ขนาดไหนแต่เธอมีเสน่ห์มากเลยนะเธอดูกิ๊กกักกักน่ารักมาก
อ๋อเดี๋ยวเรา
ดูพี่ก้องมีความสุขนะเบรกเถอะ
ช่วงหน้ามาดูที่อาสี่
ขัดจังหวะพี่ก้องดีกว่า
บูชาอะไรทำพิธีการยังไงถึงเฮงขนาดนี้
ดูมีความสุขกว่าวันอื่นๆเบรก เบรกเดี๋ยวนี้
อาสี่ ก้องซด
พชร์มู
อ่าพี่พศลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะวันนี้ค่ะ
วันนี้อ่ะสิบ ตั้งแต่เมื่อวานนี้วันวันที่สิบสองถึงยี่สิบสองกันยายนนะครับนะเซ็นทรัลไอ้
ไม่
คอร์ดชั้นหนึ่งนะครับศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับปักหมุดความอร่อยสิบเอ็ดวันนะครับมีมากกว่าพันเมนู ราคาจับต้องได้ครับมีโปรโมชั่นทุกร้านเลยนะครับเมื่อมาที่เปิดตลาดวันแรกก็มีน้องพีพีนางเอกสวยๆจากพรชีวันนะครับไปคึกคักมากและมีร้านค้าอาหารมากมายน้ำพริกป้าแว่น by คุณสาวนิสวรรณสานะฮะ ลำพาลำพายก๋วยเตี๋ยวเรือ by เฟิร์สเอกพงศ์นะครับท็อปโฮมเมดโดยคุณท็อปดารณีนุชนะครับแล้วก็สมูทตี้ดีใจจาก พี่ผัดไทยนะฮะแล้วก็มีกิจกรรมร่วมโปรดีๆกินฟรีมีเกมอิ่มอร่อยไปรุ้นกันเลยนะครับดูซื้อครบห้าร้อยได้ดูดวงฟรีด้วยกับหมอดูชื่อดังสลับกันไปสลับกันมาตลอดสิบเอ็ดวันเต็มเลยที่
ดีใจดีดีผัดไทย พี่พลรู้ไหมลิ้นติดโปรแฟร์
ที่ แฟชั่นไอแลนด์ลิ้นติดโปรแฟร์
ไม่ใช่อะไรพลรู้ไหมว่าไอ้ธงธงก็ไปขายนะ
ขายอะไร
แซบตีนไก่
อืม
วานขายหมดเร็วมาก วันนี้ไปอีกละ
ขายหรือแจกอีธงอ่ะ
ขาย
เดินผู้ชายเดินไปเดินมาแจกใหญ่เลย
แซบตีนไก่ อร่อยมากแซบมากอะ
ขายตีนไก่เหรอ
ตีนไก่ดูดสุดฤทธิ์
อืม
น่าเป็นรอง
เออมาคุยกับอาสี่บ้างดีกว่า
ครับผม
อืม
อาสี่จริงๆเมื่อก่อนชีวิตอาสี่เนี้ยเด็กๆอ่ะเขาบอกว่าคุณ
ครับ
คุณถูกทิ้งไว้ในถังขยะเหรอ
ใช่ครับแล้วทวดก็เก็บมาเลี้ยงทวดเล่าให้ฟังครับใช่
เออ
อืม
แล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่เด็กอะครับเพราะที่บ้านทวดเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวที่ลำปางร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเนียนครับผมชื่อว่า
อืม
ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านต้านะครับป้าเนียนแล้วก็เขาก็เก็บมาเลี้ยงที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ให้ขายก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่เด็กเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่อนุบาลแล้วผมอะ จนมาแบบ
อืม
เอ่อก่อนจะมาทำงานบาร์โฮสเนี่ยครับก็คือเป็นพ่อค้าโดนัทคนส่งแก๊ส
ซื้อมากี่บาทพ่อเลยไหม
เออซื้อมาชิ้นละเจ็ดแปดบาทครับขาย
ซื้อซื้อมา แล้วขายสิบห้าบาท
สิบห้าบาท
ขายดีไหม
โหเมื่อก่อนนี่ขายแบบเมื่อก่อนขายดีแต่เดี๋ยวนี้โควิดมา
อืม
พายุเข้า
เห็นไหม
ลูกค้าไม่เดิน
ชีวิตเขาน่าสงสารพวกแขกก็เคิมตามมีเพชรก็ลวถอดเพชรมีพลอยก็ถอดพลอย
แสบตาหมดเลยครับ
มีเงินก็
อ๋อตายละ
อืม
ถอดไม่ออกพอดีนิ้วบวมถอดไม่ออก
ชีวิต <laughs> ชีวิตเขาน่าสงสารพี่ก้อง
แล้วแล้วไงแล้วคุณก็เรียนหนังสือที่ลำปาง
ใช่ครับ
เรียนอยู่
โรงเรียนประชาวิทย์ครับ จบแค่มสามเองแล้วก็ออกมาทำมาหากินเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับทำมาหากินตั้งแต่
อืม
ทำไมไม่ส่ง
อายุสิบหก
direct message มาหาพี่โธ่
อืม
ก็จะเรียน
เคยเจอเคยเจอกระเทยหลอกไหม
ไม่เคยครับส่วนใหญ่หลอกกระเทยครับ
เนี่ยวันนี้เจอแน่นอน
ส่วนมากหลอกกันเลยส่วนมากหลอกกันเลย
ส่วนมากหลอกกระเทย
วันนี้เจอแน่นอน
ขายโดนัทส่งแก๊สส่งแก๊สมาสามร้อย
ใช่ฮะ
แล้วตอนนี้คุณทวดเป็นไงคุณทวดยังขายคุณทวดยังเลี้ยงอยู่เหรอ
ร้าน ร้านก๋วยเตี๋ยวตอนนี้เลี้ยงทั่วแล้วฮะเลี้ยงครอบครัวแล้วครับเลี้ยงร้าน
อืมเห็นไหมพี่ก้องเขาไม่ไม่มีไม่มีใครเลี้ยงแล้วเขาอยากได้อยู่
อู้ตายน่ารักมากสาธุ อ๋อ
น่าแสบตามากเลยเห็นนี้
อ๋อเหรออ๋อตอนนี้คุณดูแลครอบครัวอยู่โอ้น่ารักเนาะ
ใช่ครับ
แล้วแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ดูแลด้วย
อืมดูแลทั้งหมดเลยครับใช่แบบหาเงินเลี้ยงตอนนี้เหมือนเป็นเสาหลักของบ้านนะครับ
โอ้ โอ้น่ารักเนาะขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะ
อืม
ใช่
เออ
เบอร์ไหนว่าขาดอะไรก็โทรหาพี่เขา
อืมก็ไปเรียน
อืม
เบอร์อะไรนะ
พิเศษมา
หลังไม่หลังไม่ส่งเบอร์มา
พี่ก้องเดี๋ยวพี่ให้ดูเบอร์ให้
เออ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 อ่ะแล้วจริงๆตอนนี้คือพอเริ่มทำวันแรกของเอสการ์ดแล้วคุณทำไมถึงหยุดถึงจะไปทำที่แอสการ์ดทำบาร์โฮส
ก็คือช่วงนั้นก็คือช่วงโควิดมาแล้วพายุมาแล้วคือแบบผมลงทุนเช่นลงทุนไปพันห้าซื้อโดนัทมาเพื่อจะมาขายอะครับแล้วก็แบบโควิดมาพายุเข้าขายไม่ได้เลยครับผมจนแบบ แกก็ส่งแล้วก็คนไม่ค่อยสั่งอาหารเงี้ยมันก็เลยขายไม่ได้จนเหลือเงินก้อนสุดท้ายคือหนึ่งพันบาท ก็เลยแบบ
เธอเป็นคนเหนือเหรอ
ใช่ครับเป็นคนลำปางครับ
ลำปาง แล้วไงต่อเหลือพันบาทแล้วไง
ก็เลยแบบ ถามเพื่อนที่ที่อยู่กรุงเทพว่าแบบมีงานอะไรแนะนำในกรุงเทพไหมเพราะว่าตอนเนี้ยแย่มากมีเงินแค่พันสองพันติดตัว ไปไม่มีเงินจะกินแล้วอะครับเหลือเงินก้อนสุดท้ายแค่พันสองพันก็เลยเพื่อนแนะนำว่ามาทำงานกลางคืนที่กรุงเทพไหมหน้าตาก็ผ่านแล้วก็แบบลองมาดูหน้าตาก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นผมก็เลยทำงานอะไรทำงานบาร์ทำงานกลางคืนเป็นแบบ
โอ้
บาร์โฮสผมก็ไม่รู้จัก
ถามเขาไหมว่าขายตัวหรือเปล่าถามเขาไหม
ไม่ได้ถามอะครับเพราะว่าแบบ
เออคุณก็มาเลย
ครับมานั่งตัดสินใจเลยเหลือเงินก้อนสุดท้ายเนี่ยพันสองพันเนี่ยนั่งรถทัวร์มาเลยครับเจ็ดร้อยบาทจำได้เลย นั่งลงรถทัวร์แล้วเหลืออยู่ประมาณสามร้อย
ไม่กลัวเพื่อนพามาหลอกเหรอ
มันทำอะไรไม่ได้แล้วครับมันไม่มีเงินแล้วอ่ะมันเหลือแค่พันสองพันก้อนสุดท้ายแล้วอ่ะ
อ่ะเจ็ดร้อยบาทมาเหลืออยู่พันสาม
อ่าเหลือพันสามอ่ะเหลือพันแล้วก็แบบเพื่อนแนะนำร้านนี้เป็นบาร์โฮสผมก็เลยแบบ ถือถือกระเป๋าแบบถือกระเป๋าเดินทางมาเลยนะครับถือกระเป๋าเดินทางเข้าบาร์โฮสเลย ผมนึกว่าเป็นร้านเหล้าธรรมดาไงแล้วคนเป็นร้อยมองผมผมก็เลยมองอะไรว่าคนเยอะจังร้านนี้
อืมอืม
มันคืออะไรวะเนี่ยผมก็เลยใส่ตอนนั้นใส่รองเท้าผ้าใบธรรมดาเสื้อออกกำลังกายกางเกงวอร์มแล้วก็กระเป๋าเดินทางเข้าร้านเราเลย
เขารับเธอเลยไหม
แล้วเขาก็มอง ผมก็เลยมาถามว่าเออพี่ครับเพื่อนถามว่า เพื่อนแนะนำร้านนี้มาให้มาสมัครงานผมขอสมัครทำงานตอนกลางคืนนะครับผมมาจากลำปางแล้วก็ผมไม่มีตังค์กินข้าวแล้วผมเหลือเงิน
พันสาม
อืมผมเหลือเงินแค่นิดหน่อยแล้ว
อืม
แล้วพันแล้วพี่เขาก็มองหัวจรดเท้าเลยครับจำได้เลยจำได้ขึ้นใจเลยถือกระเป๋าเดินทางมาอย่างเงี้ย
มองคุณเหรอ
มองหัวจรดเท้าเลยปุ๊บเงี้ย
เหมือนเหมือนพ่อตานนท์ชอบมอง
<laughs> ผมก็เลยไปทำงานบาร์โฮสไหมลอง ลองแบบแค่ผมก็เลยถามว่าทำงานบาร์โฮสทำเกี่ยวกับอะไรทำยังไง เจอลูกค้าแค่ไปบอกลูกค้าว่านี่นะเพิ่งมากรุงเทพเงินเหลือพัน
อืม
พันสาม
สาม
แล้วเดี๋ยวเราต้องเบรก
อืม
เบรกละ
จริงๆอ่ะเธอไม่น่าไม่น่าไปแถวเหม่งจ่ายแล้วว่ะ เธอน่าจะไปแถววิชัยยุทธเธอจะได้ <laughs> เธอจะได้
<laughs> บ้านฉันบ้านฉัน
เธอจะได้เจริญมากกว่านี้อืม
โอ้ยอย่างนี้ก็ยังดีนะเขาพูดตรงๆ
เขามีเขา
แล้วเขาเขาพูดตรงๆเขาทำงานอย่างนี้บางคนนั้นหลอกกระเทยอีกแบบหนึ่งมีอีกแบบไม่จะพูด
อยากได้บ้านไหมบ้านอยากได้บ้านไหม
ตอนนี้ก็
รถก็มีบ้านก็มี
เขานี่เขาใหญ่กับเราเขามาเยอะกับเราแล้วตอนนี้
ก็มีบ้างนะครับ
เหรอ นั้นฉันไปทำมั่งดีกว่ารับมาเขายังรับอยู่ป่ะ
อายุได้อายุยังได้อยู่
อ่ะเบรกเดี๋ยวกลับมาคุยกันใหม่จะมาดูเรื่องคุยเรื่องมูเตลูกันแล้วตอนนี้
เออ
นะครับ
ก้องซด
พชร์มู อ่ะ แล้วน้องไปทำงานบาร์โฮสเนี่ยมันต้องมีอะไรมูเตลูมั้งไหมเพื่อแบบ
เออ
อืมครับ
ให้ให้ลูกค้าแบบติดใจอ่ะอย่างแรกคืออะไรนุ่นถุงนุ่น
อย่างอย่างอย่างแรกก็อันนี้นะครับก็จะไปแบบ
อันไหนอันไหนอันไหนอย่างแรกเลย
ไปไป ไปครอบครูที่
โอ้โหเพชรแสบตากว่าพี่ก้องอีก
ห้วยขวางพระพิฆเนศครับแล้วก็อาจารย์
เห็นไหม
อาจารย์ถา
อาจารย์ถาเขาให้ข้อมือมา
เอ๊ะกูหายไปไหนเนี่ย
แล้วเธอลองทาบกับพี่ก้องดูเซเพชรอ่ะ
อืมอันไหนฮะ
อุ้ยนี่ก็บูกาลีค่ะ
อันนี้เขาแล้วก็
งูบูกาลีค่ะเธอมีแค่งูมิ้วเธอไม่มีงูแขนเหรอ
นี่ครับแล้วเขาก็ครอบ นี่ก่อน
นี่มันนิ้วบูกานี่มันแหวนบูกาลีค่ะ อูตายแล้ว
อันนี้เขาก็
ไปสู่กูอีกแล้วเนี่ย เอาเอาอาจารย์ถาก่อนมา
เนี่ยครับเขาแล้วเขาก็ครอบครูให้แล้วเขาก็ให้เขียนหน้าผากอะไรไม่รู้ครับแล้วเขาก็บอกว่าให้กำไรนี้มา
อันนี้อะไรคู่นี้เหรอ
ใช่ครับให้คู่นี้มาอันนี้จะเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณแล้วก็อันนี้
อ๋อเนี่ยหนูได้อันนี้มาด้วยอาจารย์ถาให้มาเหมือนกัน
อ๋อไปไปมาเหมือนกันใช่ไหม
ไปเหมือนกันอาจารย์ถาไปถ่ายรายการเข้ามาเนี่ย
มันจะว่ามันไม่ได้อยู่ที่พวกนี้แล้วมันอยู่ที่หน้าตาเธอด้วย
อืม แต่ผม
พี่ก็ได้ไหมพี่เห็นได้อย่างนี้บ้างวะ
เวลาผมว่างผมก็ไปไหว้ตลอดแล้วไปเคยไปขอพร
พระพี่กับแม่ให้ขวางเหรอเคยคือ
ใช่ครับ
เธอแบบพูดจาไงนะ
กระพรยังไงเล่าสิ
ก็แบบ
คนก็ชอบ
เช่นแบบอ่าขอให้แบบหลักจากตอนแรกก็แบบอุ้ยไม่เคยเห็นเงินแสนแต่พอได้เงินแสนปุ๊บ ก็เลยไปไหว้อีกขอให้ได้หนึ่งล้านภายในหนึ่งปี
อืม
โอ้ก็ได้เลยครับ
ได้ไหม ฮะ
ใช่
คุณไปขอที่เมื่อกี้ไม่ได้คุยขวากันนะ
ทำงาน ใช่
ขอได้หนึ่งล้านหนึ่งปีเหรอ
อุ้ยฉันไปมากขอให้ลูกได้
ใช่ครับ
ได้เลยเหรอ
ทำงานไม่ถึงทำงานไม่ได้ไม่ถึงปีไม่เคยถึงเงินล้านไงครับแล้วแบบขอขอแบบให้ได้หนึ่งปีเนี่ยขอให้ถึงเงินล้านปุ๊บไม่ถึงหนึ่งปีแบบผมเก็บเก็บเงินก็มีร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้อยล้านภายในหนึ่งปี แล้วตอนนี้มีกี่ล้านแล้ว
<laughs> ที่ลำปางครับ
ตอบไวมันตอบไวมันเก่งไหมล่ะ
เออมีร้านก๋วยเตี๋ยวแอบมี
มันเก่ง
ตอบมา
ร้านก๋วยเตี๋ยว
ไม่งั้นมันจะไปทำอย่างนี้ได้ไงล่ะ
อืม แล้วก็แล้วก็แบบพอพอแบบหุยมีเงินหนึ่งล้านปุ๊บแล้วทวดบอกว่าไม่เคยถือเงินล้านอะไรมาผมก็เลยถ่ายคลิปเลยปิดตาทวดสองคนแล้วก็หอบเงินล้านมาให้ทวดจับเลยแบบเงินล้านเป็นปึกเลย
ยังไงต่อนะ ทวดดีใจไหม
ร้องไห้กันทั้งครอบครัวผมก็ร้องไห้ผมก็ไม่เคยถือเหมือนกันครั้งแรกผมถือเงินล้านให้ทวด
โอ้ฉันเข้าใจแล้วล่ะฉันเข้าใจทุกอย่างเลยโอ้แต่เธอน่า
อืม
นะเขาเข้าใจพูดเอาแหวนให้เขาไปเลยใส่ไว้ทำไม
รักนะ เออ ต่อต่อต่อ
อ่าแล้วอันนี้
ใส่ไว้ทำไมให้เขาไป
หลังจากนี้ก็ไปขอพรที่แบบถามรุ่นพี่ว่าแบบมีที่นั่นไหมผมชอบแบบมูชอบไหว้พระชอบสวดมนต์ก็เขาแนะนำไปฮ่องกงแชกงเมียวกับหวังต้าเซียนนะครับผม
เออ อ๋อคุณเป็นมาด้วยเหรอ
ใช่ครับเพิ่งไปมาครับเพิ่งไปมาแล้วก็
อันนี้พวกนี้เธอเอาติดตัวไปหมดเลยเวลาไปทำงานอ่ะ
เอาบางทีก็ใส่ไปบางทีก็ติดตัวใส่กระเป๋าไปครับ
เออไม่น่าตุงตลอด
ตรง
ไม่ใช่ไอ้นั่นตุงนะของพวกนี้ทั้งนั้น
ใช่ใช่เขาก็ไปไปมาปุ๊บแล้ววันนั้นอ่ะมีลูกค้าไปไปไหว้มาปุ๊บอ่ะมีลูกค้าแบบไปทำงานลูกค้าให้สองร้อยดื่มลูกค้าคืนนั้นให้ลูกค้าเอ้ยลูกค้าให้ผมเจ็ดหมื่นอ่ะคืนนั้นอ่ะ
ไม่ถึงว่า พอคุณไปไหว้ที่แชกงหมิวที่ที่ฮ่องกงเหรอ
ได้มาสองร้อยดริงใช่
สองร้อยดิ้งเหรอ สองร้อยดื่มเจ็ดหมื่นเลยเหรอโอ้โห
เจ็ดหมื่น ลูกค้าให้ลูกค้าเป็นตุ๊ดเป็นเกย์
เป็นตุ๊ดเป็นตุ๊ดนี่เหรอ
เป็นเกย์
โหผมก็เลยแบบเออ
ชื่อกองว่ะที่ให้เจ็ดหมื่นอ่ะ
ผมก็ไปอ้อนเขาอ้อนเขาเงี้ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดชื่อนะยะเดี๋ยวเขารู้เป็นฉัน
เออ ลูกค้าให้มาเลยเจ็ดหมื่นนะก็เลยแบบโอ้ยสบายแล้วกูคืนนี้นะ
เจ็ดหมื่นตายอ่ะแล้วต่ออันนี้ต่อแล้วนี่อะไร
เจ็ดหมื่นลูกค้าให้ อันนี้ อันนี้คืออันนี้อันเดียวกันครับไปไหว้มา
อ๋อคุณไปไหว้มาแล้วคุณไปไหว้คุณไปไหว้ที่ไหน
ใช่ครับไปขอพรมา
เอาช่วยท่านผู้ชมดูหน่อยสิดูกันเองตั้ง
ที่แบบ ชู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  สอง
นะครับใช่ก็มี
คนบนโต๊ะแล้วทำไมเอาเขียงมาตั้งของ
เราก็ไม่รู้
นั่งนั่งคุยกันสอง
<laughs> เนี่ยครับก็จะเป็น
นี่รายการอะไรเนี่ย
คน
เนี่ยครับผมก็ไปเสี่ยงแล้วก็ไปเสี่ยงเซียมซีมาเนี่ยครับคืออันนี้
ที่หลังหาที่ตั้งสวยๆมาหน่อยดูวงเอาที่ตั้งมาเป็น
ใช่ฮะ นี่แต่เอามาสับ
เขียงหมูไม่ได้
อ๋อนี่
เนี่ยครับ
นี่เธอไปไหว้ที่นั่นนี่หวังต้าเซียนนี่ใช่ไหม
หวังตาเซียนไปขอพรมาครับใช่แล้วก็ไปเขย่าเซียมซี
อ๋อ แล้วได้เขาไปเซียมซีว่าไง
เขาเกี่ยวกับก็เหมือนส่วนใหญ่อะผมสังเกตหลายรอบแล้วเวลาผมไปเขย่าจะมีแต่เรื่องแบบคนรักคนเอ็นดูคนสงสารแล้วก็แบบคนจะมาดูแลอะไรประมาณเนี้ยครับอืม
อืม หลอกกระเทยได้ไหม
<laughs>
นี่อันนี้อันนี้คือของอันนี้คือของอาจารย์ถานะคะให้ดูชัดๆของอาจารย์ถามีของอาจารย์ถาที่ที่ที่สี่แยก
นะครับ ใช่ครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่อันนี้มาจากฮ่องกง
อันนี้มาจากฮ่องกง
ห้วยขวาง
ส่วนส่วนอันนี้ปีเสียเขาเขาบอกว่าปีเสียขึ้นชื่อว่าเรื่องแบบดูดเงินมาดูดเงินมา
อ๋อ
อืม
แล้วเนี่ยครับ
แต่เธอให้คนอื่นจับไม่ได้ไหมยะ
ได้ครับ
คนอื่นจับคนอื่น
เธอแพงหมดเลยนะทั้งตัวนะระวังภาษีนะ
ไม่ให้คนนั้น แล้วเขาก็แบบ
เธอ
<laughs>
เธอจับไม่ให้คนอื่นจับไม่ได้นะปีเสียเธอรู้ใช่ไหม
เขาก็จะแบบใช่ครับแล้วก็ให้อย่าจับปากเดี๋ยวเงินจะรั่วอย่างเงี้ยผมก็ลูบลูบลูบ
เธอเชื่อทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่ครับแล้วก็ไปศึกษามา
เธอก็เก่งเนาะ แล้วเวลาเธอไหว้ขอพรเธอไหว้ว่าไงเธอเริ่มต้นขอว่าไง
จำข้อแรกได้เลยคือ จากเงินหนึ่งพันบาทปุ๊บอะ แล้วพอไปทำงานสามวันปุ๊บ ได้มาหนึ่งหมื่นเก้าหนึ่งได้ถึงเงินหมื่นแล้วอะครับ
สามวันน่ะเหรอหมื่นจากพันสามเหลือเป็นหมื่นเก้าเหรอ
จากจากจากพันสามใช่ครับไปทำงานแล้วก็แบบโหเงินหนึ่งหมื่นทำงานสามวันถ่ายคลิปเลยวันนั้นอะแบบตั้งกล้องเลยนั่งเปิดเงี้ยสาคือทำงานสามวันได้หมื่นเก้าตอนนั้นเหลือแค่พันเดียวน้ำตาไหลเลยคนดูคลิปนั้นประมาณห้าแสนหกแสนนะครับ
โอ้โห
เพราะว่าแบบเขาก็ถามว่าทำงานอะไรสามวันได้หมื่นเก้า
แล้วไงอีก
แล้วไปขอมาอีกขอแบบแล้วเขาแนะนำไปไหว้พระพิฆเนศห้วยขวางไปขอเงินแสนปุ๊บ ได้มาปุ๊บขอเงินล้านตอนนี้ขอสิบล้านสักร้อยนั้นเนี่ยช้าหนูนะ ขอให้เราเรื่อยๆเออ
เธออย่าไปเล่าเยอะเดี๋ยวเด็กเด็กมันไม่มาหากูแล้ว
ฉันขอ ฉันขอพระพิฆเนศในโทรศัพท์ฉันมั่ง
น่ารักมากเลยนี่
ได้ร้อยหนึ่งร้อยล้าน
อ่ะแล้วแนะนำหน่อยสำหรับ
ช้า
ไม่ใช่ขอให้เธอขอให้
น้องๆ
อ๋อเขาได้ได้ด้วยกันได้ด้วยกันได้ด้วยกัน
ตัวฉัน จะมาสาธุทำไมล่ะ
ได้ด้วยกันนับถือเหมือนกัน
โน่นเธอไปเอาฝั่งโน้นฝั่งโน้นเขาเยอะ
อืม
<laughs> นี่ไงการจันถาจันถาทำพิธีให้ครอบครูโอ้โหเฮ้ยเธอก็ทำเยอะเหมือนกันเนาะอาซี
ใช่ครับ ทำเยอะครับเชื่อเรื่องพวกนี้ด้วย
ช่วยมา
เชื่อครับตอนแรกไม่เชื่อครับแต่พอได้เงินมาเยอะเชื่อเลยครับไปไหว้ตลอด
แล้วนี่เธอนี่เธอเป็นเจเพศปีนี้เธอต้องไหว้เยอะๆนะ
เบญจเพสปีนี้ครับใช่
เธอต้องไหว้เยอะๆนะ
ยี่สิบห้า
โอ้ตายแล้วนี่เธอพูดอย่างนี้แล้วถ้าเกิดคนอยากจะติดตามเธอติดตามยังไง
เนี่ยผม ติดตามใน TikTok อาสี่ครับแล้วก็ YouTube อาสี่ Channel ครับตอนนี้มาทำ YouTube ครับเกี่ยวกับท่องเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ชีวิตประจำวันครับ
อื
อืม
มเดี๋ยวนี้ไม่น่าเดี๋ยวไม่มีคนมาหาพี่เลยอะสิ ไม่มาหาคุณเลยเดี๋ยวนี้ อาจจะให้น้อยกว่า
มีบัตรประชาชนหรือเปล่า
ทำไมอะ
ดูอายุกัน <laughs> ใครจะมาหาล่ะไม่ต้องไปสนใจแล้วพี่ก้อง
พี่หนูยังต้องการความรู้สึกอยู่
เอาเงินฟาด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 ไป
อ่ะอาสี่มีอะไรฝากคุณผู้ชมหน่อยบอกคุณผู้ชมนิดนึงจะติดตามผลงานยังไง
ก็ฝากทุกคนรักฝากทุกคนเอ็นดูเปย์ผมเยอะๆนะครับผมแล้วก็ฝากติดตาม
รู้จักแล้ว
TikTok อาสี่นะแล้วก็ YouTube อาสี่ Channel นะครับผม
ไม่ไม่แต่ก่อนเปแต่ก่อนเปเธอเยอะๆเธอไปเปลี่ยนทรงผมทรงนี้ก่อนใครทำให้เธอเนี่ย
ได้ครับ
ฉันจะไล่ออกเนี่ย
ลอง ลองหัดทำเองครับไปดูเข้ามาก็เลยแบบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันดูไม่เป็นผู้ชายมันดู
เธอเธอ
เนี่ยก็เดี๋ยวรอ
เป็น
เธอต้อง
พี่ก้องมาทำให้เนี่ยครับรอพี่ก้องมาทำ
เธอโอ้เธอต้องแหวกข้างนี้แหวกข้างนี้นึงแหวกกลางนี้จะเป็นเกาหลี
เออมันดูไม่เป็นผู้ชายมันดูเป็น
แบบ
เออเนี่ยเออเกาหลีอันนี้เออเลิศหล่อเลยไหม
ชะนีเออ เห็นไหมเปิดหน้าดีกว่า
หล่อเลยตายแล้วอ่ะลูกแหวนไป
เห็นไหมพอเธอเปิดหน้าปุ๊บเธอเธอเปิดหน้าปุ๊บกระเทยหลงไหลเลย
เอออาสี่เดี๋ยวเจอกันนะคือวันเสาร์หลังเสร็จปิดกล้องพจน์อานนท์พี่จะตามไปหาระเบียงแซ่บเสร็จปุ๊บกูไปหาเลย
เออเออน่า จะไปกินของแซ่บๆต่อครับ
เอออ่ะติดตามอาสี่ได้เลยนะคะที่ TikTok อาสี่หรือว่า
TikTok อาซีครับ
ไอ จี สี่ King Jack เหรอฮะ
แล้วก็ YouTube อา ซี Channel นะครับ
อ๋อ King Jack King Jack เออ
อาอาอาสี่
กิ่งจักร
Channel
อาสี่ Channel
ใช่ครับทำ YouTube
คิงแจ็คหมายถึงเขาเป็น
อ่ะค่ะ
king ไง
King King Jack หรือ King Jack
กิ่งจักรครับ นามสกุลผม
อ๋อกิงจักอ๋อกิงจัก
กิ่งจักรกิ่งจักร
แล้วคนเหนือไงคิงจะเนี่ย
กิงจัก กิงจักอ่าอ่าอ่าขอบคุณมากค่ะอาซี
ใช่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อาทิตย์หน้าเชิญคนอื่นอีกนะ
อืม
<laughs> ชอบไม่ต้อง
ตกลงเราเปลี่ยนเป็นในนี่ดีกว่า
ไม่ต้องหมอดูแล้ว เอาปิดรายการได้แล้วคุณ
ก้องโฮสพดหมู่พด หมู่ก้องโฮสพดหมู่เอาวันนี้รายการก้องโฮสพดหมู่หมดเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันจันทร์เรามาเจอกันใหม่ เราสามคนลาก่อนอย่าลืมติดตามรายการก้องโฮสพดหมู่ทางช่องเก้าทุก สิบเอ็ดโมงเช้า
ก้องซด
พดมู